สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อทั้งเธอและฉัน
สบายดีพบกับ LT Vision
แน่นเหนียว
หนุ่มไทยหญิงลาวอ่วมลอบเข้าไทยลาว นี่ข่าวจากตม.หนองคายนะครับแจ้งความเอาผิด2หนุ่มไทยกับหญิงลาวลักลอบเข้าเมืองครับแถมติดโควิดอีกนะครับหนุ่มไทยสาวลาวอ่วมเลยนะครับในกรณีนี้นะครับซึ่งก็ได้ลักลอบเข้าออกประเทศไทยลาวนะครับแล้วก็ติดโควิดนะเข้ารักษาตัวที่หนองคายตรวจคนเข้าเมืองหนองคายไม่รีรอครับรีบเอาหลักฐานลักลอบเข้าออกประเทศแล้วก็ปกปิดข้อมูลการเดินทางจนนำเชื้อโควิดไปแพร่ระบาดในลาวนะครับเดือดร้อนทั้งสองประเทศเลยนะครับแล้วก็ขออายัดตัวรักษาหายจะถูกดำเนินคดีทันทีเมื่อเวลา 19:30 น.วันที่ 23 เมษายนครับรองผู้กำกับตม.หนองคายครับเข้าร้องทุกข์ที่สภ.หนองคายครับกล่าวโทษชาวไทย2คนคือนายชิตพลอายุ 30 ปีชาวร้อยเอ็ด นายธนกฤษอายุ 31 ปีและหญิงลาว1คนอายุ 26 ปีที่ลักลอบเข้าออกประเทศโดยผิดกฎหมายต้องสงสัยนำเชื้อโควิดไปแพร่ระบาดที่ลาวและปกปิดข้อมูลการเดินทางต่อเจ้าพนักงานครับโดยท่านรองผู้กำกับตม.หนองคายได้กล่าวว่าหลังจากที่คณะเฉพาะกิจป้องกันควบคุมและก็แก้ไขการระบาดเชื้อโควิด -19 ของสปป.ลาวได้แถลงข่าวพบผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่2รายเป็นรายที่ 59 และรายที่ 60 ของสปป.ลาวโดยพบไทม์ไลน์เชื่อมโยงกับชาวไทย2รายได้ลักลอบข้ามไปยังสปป.ลาวและพาหญิงลาวตะเวนเที่ยวตามผับร้านอาหารก่อนจะลักลอบข้ามกลับมาไทยพื้นที่จังหวัดหนองคายและต่อมามีข่าวปรากฏว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด -19 เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลหนองคายในช่วงสงกรานต์เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหนองคายได้ตรวจสอบแล้วปรากฏหลักฐานว่าเป็นนายชิตพลและนายธนกฤษและหญิงลาวคนดังกล่าวจริงทำให้เชื่อได้ว่าชายไทยทั้งสองได้ลักลอบออกนอกประเทศเดินทางไปยังสปป.ลาวพาหญิงสาวไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆในแขวงสะหวันนะเขตและนครหลวงเวียงจันทร์เมื่อกลับมาในประเทศไทยมีอาการเข้าข่ายต้องสงสัยจึงไปตรวจหาเชื้อและพบว่าติดเชื้อโควิดทั้ง3รายครับ ในครั้งนี้ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหนองคายได้ร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดีนายชิตพลและนายธนกิจในข้อหาเป็นบุคคลสัญชาติไทยเดินทางเข้ามาและออกไปนอกราชอาณาจักรโดยไม่ผ่านตม.เขตท่าสถานีตามประกาศในกฎกระทรวงและไม่ผ่านการตรวจจากเจ้าพนักงานตรวจคนเข้าเมืองประจำเส้นทางนั้นและจงใจปกปิดบิดเบือนไทม์ไลน์ของตนเองต่อเจ้าหน้าที่โดยนายชิตพลถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเติมในข้อหาให้ความช่วยเหลือซ่อนเร้นและให้ความช่วยเหลือด้วยประการใดๆเพื่อให้คนต่างด้าวที่เข้ามาในราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมายให้พ้นจากการจับกุมส่วนหญิงสาวลาวถูกแจ้งข้อหาเป็นคนต่างด้าวเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตขณะนี้ครับตำรวจได้ประสานทำการอายัดตัวไว้แล้วและหากสิ้นสุดการรักษาเมื่อใดจะนำตัวส่งสู่กระบวนการดำเนินคดีจนกว่าคดีจะถึงที่สุดครับ ครับก็ขอวิงวอนเลยนะครับพี่น้องทั้งชาวไทยชาวลาวนะถ้าเจอกรณีแบบนี้นะครับแจ้งทางการโดยด่วนเลยนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่บั่นทอนความมั่นคงของชาติเลยนะครับทำให้มีปัญหากันทั้งประเทศไทยและประเทศลาวเลยนะครับ
ข่าวลาวไทยถึงใจถึงอารมณ์ เชิญเข้ามา
พบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า
ชม LT Vision
สบายด
ฝากกดติดีตาม กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ